แม่จำไว้ให้ดีนะ บ้านหลังนี้ มีหนูต้องไม่มีแม่ โอ๊ย อีแก ตาบอดเหรอ แม่ นี่แม่จะอยู่ถึงตอนไหนเนี่ย เมื่อไหร่จะออกไปสักที อยู่ไปก็เปลืองข้าวเปล่าๆ
แม่ที่รัก ผมกลับมาแล้ว
แม่คะ แม่ดูแม่สิ อายุก็ปูนนี้แล้วมาแย่งหนูทำทำไมคะ
ทำอะไรกันอยู่ล่ะสาวๆทำไมดู happy กันจัง
ก็แม่ มาแย่งหนูทำความสะอาดบ้าน หนูไม่ยอม แม่เลยทำสีหน้าแบบนี้ไง
แม่ ต่อไปเรื่องทำความสะอาดบ้าน แม่ก็ให้มิ้นทำนะ พรุ่งนี้ผมลางาน1 วัน เดี๋ยวผมพาแม่ไปตรวจสุขภาพนะ
ใช่ค่ะแม่ แม่ต้องไปตรวจสุขภาพบ้างแล้วนะคะ
แม่ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลงครัว เดี๋ยวผมจะโชว์ฝีมือให้แม่กินนะ ที่รัก น้ำมันที่บ้านหมดอ่ะ เดี๋ยวผมออกไปซื้อก่อนนะ
ลูก เดี๋ยวแม่ไปซื้อเอง แม่ไปเองนะ
แม่คะ แม่จะไปทำไมคะ อายุแม่ก็เยอะแล้ว เดินเยอะเกินก็ไม่ดีนะคะ
ใช่ครับแม่ เดี๋ยวผมไปซื้อเองนะ แม่พักผ่อนเถอะ
จะไปไหน อ่ะ ไปทำความสะอาดบ้านไป วันๆไม่ทำหาเลยเลย คิดว่าตัวเองเป็นคุณนายเหรอ
โอ๊ย
แม่ เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรลูก
แม่คะ เมื่อกี้หนูใช้แรงเยอะเกินไปหรือเปล่าคะ เลยทำให้แม่ร้อง
แม่ ดูสิเมียผมดีกับแม่ขนาดไหน เดี๋ยวผมออกไปทำธุระก่อนนะ
รีบกลับมานะคะ
ครับ
ลูก ออกไปข้างนอกดูแลตัวเองด้วยนะ
ครับแม่
แม่ แม่จำไว้ให้ดีนะ บ้านหลังนี้ มีหนูต้องไม่มีแม่
ลูก แม่อยากไปอยู่บ้านนอกแล้ว แม่ไม่ขออะไรมาก แม่ขอให้ลูกมีสุขภาพแข็งแรง อยู่กับมิ้นอย่างมีความสุขนะลูกนะ แม่ขอโทษ ที่มาอยู่ที่นี่ทำให้ลูกลำบากใจ
แม่เห็นไหม บ้านของคนอื่นเขาเหลือทรัพย์สินไว้ให้ลูกเยอะแค่ไหน แล้วดูแม่สิ เหลืออะไรให้ลูกบ้าง แล้วยังมีหน้ามาให้ลูกชายเลี้ยงดู แม่พูดสิ
ผมว่าแล้ว ทำไมช่วงนี้สีหน้าของแม่ผมถึงดูไม่ค่อยดี ที่แท้ก็คุณนี่เองที่เป็นคนทำ ผมไม่คิดเลยนะว่าจิตใจของคุณ จะโหดเหี้ยมได้ขนาดนี้ แม่ผมแก่ขนาดนี้ คุณยังสั่งแม่ผมทำนู่นทำนี่ ผมไม่อยากจะพูดอะไรละ คุณรีบออกไปจากบ้านผมไป
ลูก แม่ขอให้ ลูกมีชีวิตดีๆอยู่กับมิ้นแม่ก็มีความสุขแล้ว
คุณ ฉันอยู่กับคุณมาตั้งแต่ยังไม่มีอะไร จนถึงทุกวันนี้ คุณจะมาไล่ฉันออกแบบนี้ไม่ได้
ใช่ ผมมันไม่มีเงิน ไม่มีชีวิตดีๆให้คุณ ไม่มีบ้านหลังใหญ่ให้คุณอยู่ แต่นี่มันคือเหตุผลที่คุณต้องทำร้ายแม่ผมไหม คุณรีบไสหัวออกไปจากบ้านผมไป
แต่
ออกไป
ลูก
แม่ ผมขอโทษ